สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่ Stamford Bridge นะครับในเกม premierleague คู่ระหว่าง chelsea นะครับพบกับเลสเตอร์ และก็เป็น chelsea ที่เฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 จากประตูชัยของคูคูเรยาเติมขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไป สวยมากนะ คือจังหวะที่เขายิงคมกริบเลย โอกาสไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าพอทำได้ก็ยอดเยี่ยมมากสำหรับตัวของคูคูเรยาด้วยในเกมนี้ ก่อนจะไปว่ากันต่อนะครับในส่วนของเนื้อหานะผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เอาละฮะ อย่างที่พูดไปนะครับ คือใครอาจจะพูดว่าวันนี้การเล่นของเชลซีโอกาสมันก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็รูปแบบเกมก็ดูอื้ออึงอึงจุดโทษของโคพาเมอร์ก็ยิงไม่เข้าช่างครับ ถ้ามองในฐานะแฟนบอลผมรู้สึกว่าวันนี้ 3 คะแนนของเชลซีสำคัญมาก สำคัญยังไงนะครับ เชลซีขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 4 แข่ง 28 เกม นำซิตี้อันดับที่ 5 อยู่ 2 คะแนน และตามหลังฟอเรสต์อยู่ 2 คะแนน ตามหลังอาร์เซนอลอยู่ 6 คะแนน และทั้งคู่จะเจอกันในลีกด้วย ถ้าหลังจากนี้นะครับเชลซีสามารถไปคว่ำอาร์เซนอลได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ มันจะไปอยู่ที่ตรงไหนอันดับใน top 4 จะเปลี่ยนแปลงไปยังไง อันนี้ไม่มีใครรู้เหมือนกัน แต่ก็ต้องทำให้ดีที่สุด หลังจากเกมนี้ไปนะครับเชลซีเองจะมีเกมกับโคเปนเฮเกนซึ่งใน เลกแรกที่ไปเยือนโคเปนเฮเกนนั้นทำได้ดีเอาชนะมาได้ 2-1 ในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ไปต่อได้เหมือนกันสำหรับเชลซีในบอลถ้วย ส่วนในลีก UCL คือเป้าหมายจริงๆ ต่อให้ใครอาจจะพูดถึงโอกาสที่ premierleague จะมีโอกาสได้โควต้าถึง 5 ทีมก็ตาม แต่ 4 ทีมคือการันตี ยังไงเชลซีต้องมองในเรื่อง top 4 อยู่แล้ว ต้องการันตีไว้ก่อน เชลซีหลังจากเกมนี้ไปทำไอเกมนี้ถึงสำคัญ 3 คะแนนกับเลสเตอร์สำคัญมากๆครับ เพราะว่าหลังจากเกมนี้ไปโปรแกรมที่เชลซีมีเจอแต่ทีมที่หนักๆทั้งนั้นสเปอร์ นิวคาสเซิล แมนยู ลิเวอร์พูล และที่สำคัญนะครับ พวกเขาจะต้องพบกับฟอเรสต์ด้วยเหมือนกัน ทุกแต้มสำคัญกับเชลซีมากครับ หลังจากเกมนี้ไป ด้วยความที่ณปัจจุบันเรารู้กันอยู่ดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเชลซีเองไม่มีแจ็คสัน พอศูนย์หน้าไม่มีการเล่นมันก็ต้องเปลี่ยนไป พอการเล่นมันเปลี่ยนไปครับ มันทำให้ภาระทุกอย่างดูแล้วน่าจะตกไปที่โคพาเมอร์ ก่อนเกมนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่าเชลซีนั้นเปลี่ยนแกน คนบอลทุกอย่างจะพุ่งเข้าหาโคพาเมอร์ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ใครจะเล่นยังไงเนี่ยเล่นไปตามธรรมชาติของเกม ใครมีจังหวะอาจจะซัดไป มันเลยดูแล้วไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน ดูความเป็นทีมมันไม่เกิดขึ้น ก่อนเกมนี้เราเห็นเชลซีเริ่มมีเป้าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบอลทุกอย่างในการเกมรุกจะเป็นหน้าที่ของโคพาเมอร์เป็นคนเก็บบอลเป็นคนออกบอลเป็นคนมีโอกาสได้ยิงเยอะกว่าคนอื่นๆเป็นคนตัดสินใจในเรื่องของการยิงเป็นคนกำหนดจังหวะการเล่นได้นี่คือโคพาเมอร์ ตอนแรกอะผมมองว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือเรื่องที่ดี แต่พอกลับกันพอเกมเนี้ยผมได้เห็นสีหน้าท่าทางของพี่โคพาเมอร์เราเนี่ย ยิงจุดโทษพลาดไปในช่วงของครึ่งแรกอะ เราเห็นเลยนะครับว่ามันคือสีหน้าของคนที่แบกทุกอย่างแล้วมันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น ยิงจุดโทษพลาดได้อยู่แล้วครับแต่พอพลาดแล้วมันเกิดจากความเกรงของเขาเอง เห็นชัดมากครับว่าโคพาเมอร์เกรงจริงๆการยิงมันเลยไม่มุมขนาดนั้นถามว่าทำไมมันถึงไม่มุมเพราะมันเกรงไงครับ คือถ้าไม่เกรงเนี่ยยังไงลูกยิงเนี่ยผมว่าต้องเสียบมุมอยู่แล้วอย่างน้อยๆมันต้องมุมกว่านี้แต่นี่มันไม่ได้มุมมากขนาดนั้นเลยมันเลยทำให้ผู้รักษาประตูของเลสเตอร์เองสามารถพุ่งไปเซฟจังหวะนี้ได้ ทางที่ยิงแรงมากๆนะครับแต่ว่ามันไม่มุม ปกติลูกจุดโทษของโคพาเมอร์คมกริบมากเผลอๆเนี่ยเราได้เห็นลูกยิงเหนือชั้นกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่ด้วยความที่มันเกรงไงครับมันเกรงแล้วมันก็แบกทุกอย่างของเชลซีไว้ว่า เชลซีไม่มีศูนย์หน้าไม่มีความหวังเลยนอกจากตัวเขา พอเกรงทุกอย่างมันก็ออกมาเหมือนกับที่เราเห็นนะครับเล่นไปก็แข็งแข็งเล่นไปก็ดูแล้วมันดูไม่เป็นธรรมชาติสำหรับตัวของโคพาเมอร์ในเกมนี้ เกมนี้ตามกราฟิกขึ้นมาเป็น 4-2-3-1 แต่พอเล่นจริงๆเชลซีกลับมาอยู่ในรูปแบบของตัวเองนั่นก็คือ 3-2-4-1 ซึ่งทำได้ดี โฟฟาน่าโควิล โตชิน 3 คนนี้ยืนเป็น 3 เซนเตอร์และคูคูเรย่าก็จะเติมขึ้นไปเล่นเป็นฝั่งซ้ายเพราะว่าปีกซ้ายของเชลซีไม่มี เชลซีใช้ตัวของเอ็นคุนคู่นั้นหุบเข้ามาคู่กับโคพาเมอร์เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอยู่หลังเนโต้มิดฟิลด์ตรงกลาง 2 คนเป็นไกเซโดจับคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดสส่วนขวาสุดปีกขวาเป็นเจดอนซันโชในเกมนี้ เชลซีเลยกลับมาเป็น 3-2-4-1 แบบที่เราเห็น เก็บบอลได้ครอบครองบอลได้แต่ไม่สามารถเจาะเข้าไปในพื้นที่อันตรายของเลสเตอร์ได้ ตัวของโคพาเมอร์เลยเป็นคนที่มีกำหนดทิศทางการยิงนู่นนั่นนี่ไปครับเราถึงเห็นเกมมันเป็นออกมาแบบนั้น และเชลซีก็มาได้จุดโทษอย่างที่ผมพูดไปจากจังหวะที่เจดอนซันโชนั้นมุดเข้าไปและถูกนักเตะของเลสเตอร์เองเตะล้มลงในกรอบเขตโทษโคพาเมอร์ยิงไม่เข้า หนังชีวิตเริ่มต้นขึ้นแล้วตอนที่ดูอยู่ผมยังรู้สึกเลยว่าหนังชีวิตมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากที่ยิงจุดโทษไม่เข้าโอกาสมันกลายเป็นของเลสเตอร์ทันทีครับเปิดเข้ามาและเป็นตัวของซานเชสที่ออกไปแล้วมันไม่เจอบอล โตชินนะครับก้มลงไปมันเสียมันเหมือนคนเสียจังหวะพอเสียจังหวะปุ๊บบอลย้อยเกือบจะเข้าประตูเหมือนกันดีที่ไปชนคาน โชคยังดีนะที่ไปชนคานจังหวะนี้นะครับคือถ้าย้อยเข้าไปผมว่ามันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าจะเป็นเกมที่ยากลำบากของเชลซีว่าจะกลับมายังไงครึ่งแรกเลยเสมอกันอยู่ที่0-0 โดยที่เราเห็นสีหน้าท่าทางของโคพาเมอร์ตอนที่ยิงจุดโทษไม่เข้าและเขารีบเอาบอลไปที่มุมธงเนี่ย ผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับคือยังให้หยุดเล่นก่อนเพราะว่ามันมีหลายจังหวะอยู่ไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ VAR นั้นทักมาว่าออกมาจากเส้นไหมสำหรับผู้รักษาประตูต้องมีการ recheck กันก่อน โคพาเมอร์จะเล่นต่อแล้วครับ สีหน้าท่าทางดูแล้วไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีนี่คือไม่ใช่รู้สึก down หรืออะไรรู้สึกผิดหวังหรืออะไรนะแต่ผมรู้สึกว่าภาระที่เขาแบกมันหนักเกินไปอ่ะ สำหรับตัวของโคพาเมอร์ครึ่งแรกเนี่ย 0-0 เริ่มครึ่งหลังมาเชลซีเองก็ครอบครองเกมพยายามจะทำเกมเข้าใส่ เจาะยากเหมือนกัน เพราะว่าตรงกลางของเรเซอร์วันนี้ทำได้ดีและแผนการเล่นของรูทฟานิสรอยผมว่ามองว่าเขาทำได้ดีนะในการที่ค่อยๆเล่นเล่นตามจังหวะของเกมไม่เก็บบอลตรงกลางสนามเล่นบอลจังหวะเดียวเป็น one touch มันเลยทำให้เกมของเชลซีที่พยายามจะบีบเข้ามาพวกนักเตะเลสเตอร์เลยเอาตัวรอดได้ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาของเลสเตอร์ในเกมนี้จริงๆนั่นก็คือเกมรุก เกมรุกยังหาจุดสมดุลไม่ได้เกมรับดีแล้วนะครับแต่เกมรุกนี่แหละจุดสมดุลอยู่ตรงไหนจุดที่จะเอาประตูคู่แข่งอยู่ตรงไหน อย่าลืมนะครับฟุตบอล ชัยชนะ3คะแนนมันมาจากการชนะเท่านั้นการชนะมันมาจากการทำประตูครับ แต่เลสเตอร์มันขาดหายตรงนั้นไปรูปแบบการเล่นดีไหมผมมองว่าดีและทำได้ดีด้วยนักเตะหลายคนทำเข้าจังหวะเข้ากับแท็กติกของรุดได้ดีแต่ฟุตบอล ชัยชนะหรือ3คะแนนมันมาจากการทำประตูครับ ก็ต้องเป็นโจทย์ที่หนักเหมือนกันสำหรับเลสเตอร์ในณตอนนี้นะ28 เกม มี17 คะแนนอยู่อันดับที่ 19 เหลืออีก 10 เกมเท่านั้นตามวูฟอยู่ 6 คะแนน เอาแค่วูฟก่อน 2 นัดจาก 10 นัดเพื่อแต้มจะเท่ากับวูฟเนี่ยซึ่งต้องลุ้นด้วยว่าให้วูฟเองเนี่ยคือเขาทำแต้มหล่นหายไป แต่นั่นแหละครับเลสเตอร์ 10 เกมอย่างน้อยๆเนี่ยผมมองว่า ต้องชนะถึง 7 เกม 6 ถึง 7 เกม 6 เนี่ยสุ่มเสี่ยงเหมือนกัน 6 เนี่ยมี 18 แต้มเพิ่มมาเป็น 35 ผมว่า 35 36 แต้มเนี่ยพออยู่ได้ แต่โอ้โห10 เกม 6 เกมต้องชนะเนี่ยผมมองว่ามันก็หนักเหมือนกันแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ครับคือเชลซีตัวของเลสเตอร์ต้องกลับมาให้ได้เหมือนกัน ต้องเริ่มนับ 1 ให้ได้ ก็ต้องว่ากันช่วยกันต่อไปแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆของเลสเตอร์ในบ้านเราเนี่ยเยอะอยู่แล้วแต่นั่นแหละครับฤดูกาลนี้เป็นอีกฤดูกาลหนึ่งที่เลสเตอร์ไม่ง่ายเลยต้องเริ่มนับหนึ่งได้แล้วส่วนเชลซีเองการเก็บแต้มในเกมนี้อย่างที่ครึ่งหลังครับคูคูเรย่าเติมขึ้นมาแล้วยิงด้วยซ้ายสวยมากนะ บอลธรรมดากินผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ยากมากจังหวะนี้ยิงได้ดีบอลคมมากพุ่งเสียบมุม1-0และเป็นประตูเดียวในเกมนี้ที่ทำให้เชลซีนั้นเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ใครจะมองยังไงรูปแบบเกมประตูไม่สวยงามอะไรก็ว่าไปแต่ผมมองว่าประตูนี้สำคัญมาก และยิงได้ดีด้วยยิงได้คมกริบเลยสำหรับตัวของคูคูเรย่า ถึงแม้รูปแบบเกมของเชลซีมันจะหาช่องเจาะยากเหมือนกัน3คะแนนสำคัญมากครับนำห่าง นำ ซิตี้อยู่2คะแนนตามหลังฟอเรสต์2คะแนนและตามหลังอาร์เซนอลอยู่6คะแนน และเดี๋ยวเชลซีจะไปเยือนอาร์เซนอลด้วยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าบุกไปคว่ำอาร์เซนอลได้ถึงเอมิเรตส์โอ้โห เหลือตามอาร์เซนอลอยู่3คะแนน ปีนี้ top 4สนุกมากๆนะครับในช่วงท้ายฤดูกาลมันไม่ 100% แล้วว่าอาร์เซนอลจะอยู่ในอันดับที่2ต่อไปเพราะว่าทีมที่ตามขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเชลซี ซิตี้รวมไปถึงฟอเรสต์ทุกคนแข่งขันกันครับ เพื่อที่จะอยู่ใน top 4ให้ได้เพื่อที่จะการันตีให้ได้เหมือนกันและแต้มตอนนี้อาร์เซนอลเองก็เริ่ม drop คะแนนไปเรื่อยๆแล้วเหมือนกันเป็นโอกาสที่ดีครับของทั้งเลสเตอร์ของทั้งทีมอื่นๆก็ตามขอไปครับเป็นโอกาสที่ดีของเชลซีที่กำลังจะตามขึ้นมา เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันและเพราะว่าเดี๋ยวนัดต่อไปนะครับเชลซีจะไปเล่นที่จะเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นี่แหละพบกับโคเปนเฮเกนผมเชื่อว่าก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้ของคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ8ทีมสุดท้าย ส่วนเกมลีกนี่แหละก่อนที่จะมีเทคเกมทีมชาติเข้ามาเบรก เชลซีจะมีโอกาสตามหลังอาร์เซนอล3คะแนนไหมหรือถ้า drop แต้ม เก็บเพิ่มเป็น1คะแนนเนี่ยผมว่าก็ยังพออุ่นใจได้เพราะว่าลูกได้เสียเนี่ยเชลซีทำได้ดีกว่าซิตี้ ต่อให้ซิตี้นั้นชนะขึ้นมาแต้มก็จะเท่ากันแต่ลูกได้เสียเนี่ยของเชลซียังคงเหนือกว่าก็ยังคงเกาะอยู่ในอันดับที่4ต่อไปอันนี้ในกรณีที่ไปเสมอกับอาร์เซนอลอันนั้นว่ากันไปครับก็คือถ้าบุกไปเอาชนะได้อันนี้คือสิ่งที่ดีของเชลซีแน่นอนแต่ปัญหาที่มาริสกาต้องแก้นั่นก็คือโคพาเมอร์นี่แหละ ผมรู้สึกกับโคพาเมอร์มากๆนะครับเพราะว่าดูเขาเล่นมาหลายเกมก่อนหน้านี้ผมดูแล้วเขาดูมีชีวิตชีวามากกว่านี้แต่พอโคพาเมอร์ดูแล้วภาระทุกอย่างมันไปอยู่ที่เขาดูแล้วมันดูเกร็งไปหมดเลยดูแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของมาริสกาเหมือนกันนะครับว่าจะแก้อะไรแบบนี้ยังไงผมเชื่อว่ามาริสกาเองเห็นหมดทุกอย่างแหละแต่เขาจะแก้ยังไงมากกว่า จะแก้ยังไงให้กับโคพาเมอร์ก็เล่นร่วมกับเพื่อนได้และกลายเป็นแกนโดยที่ตัวเขาเองดูไม่กดดัน เดี๋ยวต้องรอดูวันที่พบกับอาร์เซนอลแหละครับว่าโคพาเมอร์จะกลับมาเป็นโคพาเมอร์ที่เรารู้จักไหม จุดโทษมันเสียกำลังใจไหมผมว่าก็เสียแหละแต่ว่ามันไปด้วยความเป็นมืออาชีพผมว่าโคพาเมอร์ไม่ได้ขนาดนั้นแต่รูปแบบการเล่นณปัจจุบันของเชลซีที่โยนทุกอย่างให้โคพาเมอร์แบกไว้นี่แหละใครจะเป็นคนแบ่งเบาภาระตรงนั้นของเขาไป การที่โคพาเมอร์ถูกเปลี่ยนตัวออกไปอ่ะผมว่ามาเลสกาเห็นอะไรแบบนั้นด้วยเหมือนกันคือยิ่งอยู่ในสนามมันยิ่งกดดันตัวเขาอะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเปลี่ยนทำไมไม่เอาโคพาเมอร์อยู่ในทีมอะไรเงี้ยผมว่าการยิ่งอยู่มันยิ่งกดดันตัวเขาเอง ผมเลยรู้สึกว่ามาเลสกาเปลี่ยนเขาออกไปในช่วงเวลานี้มันเหมาะสมแล้ว คือยิ่งอยู่ยิ่งกดดันยิ่งอยู่ยิ่งผลงานโอ้โหบางทีผลงานมันไม่ได้ดั่งใจเขามันยิ่งเพิ่มความหงุดหงิดหรือเพิ่มความเกรงให้กับตัวของโคพาเมอร์ขึ้นไปอีกการเปลี่ยนตัวของโคพาเมอร์ออกไปในเกมนี้ผมจึงเห็นด้วยกับมาเลสกา แต่นั่นแหละครับสุดท้ายแล้ววันนี้3คะแนนไม่ต้องสนใจครับคือหลายคนอาจจะพูดว่าเอ้ยรูปแบบเกมมันต้องดีกว่านั้นต้องดีกว่านี้วันนี้มันไม่ใช่เกมง่ายสำหรับตัวของเชลซีอยู่แล้วเลสเตอร์มาได้ดีมากๆนะครับมาได้ดีจริงๆแต่ว่าทีเด็ดจากคูคูเรย่านี่แหละพ่อหนุ่มผมฟูของเรา เติมเกมขึ้นมายิงคมเหลือเกินทั้งที่ในเกมนี้ตัวของคูคูเรย่าโอกาสมันไม่ได้เยอะหรอกครับคือเติมขึ้นมาก็จริงส่วนใหญ่เนี่ยจะเติมออกไปทางด้านซ้ายแล้วก็จะเป็นคนหน้าที่เขาที่เป็นคนครอสบอล ขออภัยด้วยนะครับขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของคลิปที่มันตัดไปนะครับมีปัญหาในเรื่องของการอัดซีนหนึ่งเอาละก็ว่ากันต่อหลังจากจังหวะของคูคูเรย่า เติมขึ้นมาเล่นแล้วสวยมากจังหวะนั้นแล้วก็เป็นคนทำประตูชัยให้กับเชลซีด้วยพ่อหนุ่มผมฟู แต่สิ่งที่อยากพูดถึงอีกก็คือเรื่องของโฟฟาน่าเกมรับของเชลซีดูจะดูแน่นขึ้นจากโฟฟาน่ากลับมาช่วยเหลือได้ทีมได้จังหวะที่ดี โฟฟาน่ากลับมาแล้วก็ช่วยเชลซีได้แต่สิ่งที่น่ากังวลจริงๆของเชลซีที่ผมอยากพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของผู้รักษาประตู ของตัวของโรเบิร์ตซานเชสเองกับตัวของจอร์แกนเซนสองคนนี้ก็มีจุดผิดพลาดด้วยเหมือนกันความแน่นอนมันก็เลยไม่เกิดขึ้น ก็คงต้องหากันต่อไปเหมือนกันนะครับว่ามือหนึ่งของเชลซีจะเป็นใครระหว่างตัวของจอร์แกนเซนกับตัวของโรเบิร์ตซานเชสแต่ในช่วงหลังซานเชสดูแล้วจะได้รับโอกาสมากกว่าตัวของ จอร์แกนเซน ก็ว่ากันไปนะครับส่วนทริกจอชวันนี้ดูแล้วผมรู้สึกว่าจอชช่วงหลังๆอ่ะเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นดูมี ส่วนร่วมกับเกมของเชลซีมากขึ้นด้วยอันนี้คือข้อที่ดีนะผมมองว่าการที่นักเตะหลายๆคนของเชลซีในช่วงท้ายของซีซั่นแบบนี้ได้โอกาสมากขึ้นอย่างตัวของอาชิมปงเองลงมาก็ดูแล้วมีอนาคตที่ดีกับตัวของเชลซีด้วยเหมือนกันเอาใจช่วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าในลีกเหลืออีก10เกมเส้นทางยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็น่าสนใจด้วยเหมือนกันผมเชื่อว่าจะผ่านโคเปนเฮเกนไปได้และจะเข้ารอบสู่8ทีมต่อไป ก็อยากเห็นเชลซีนั้นประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าถ้วยใดก็ถ้วยหนึ่งอยากให้เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกับตัวของเชลซีเอาใจช่วยกันแล้วกัน แต่ผมมองว่า 3 คะแนนวันนี้อยู่ในจุดที่ดีแล้ว เพราะมันทำให้เชลซีนั้นขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 4 มีแต้มมากกว่าซิตี้และตามหลังฟอเรสต์อยู่แค่ 2 คะแนนเท่านั้น เอาละครับว่ากันต่อไป เอาใจช่วยเชลซีกันต่อไปแล้วกัน ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายคนก็คงอึดอัดแหละ แต่ว่ามันคงเป็นช่วงหนึ่ง เดี๋ยวทุกอย่างพอมันลงตัวและคลี่คลายแล้วทุกอย่างน่าจะกลับมาได้ดี ก่อนจะจากลากันไปนะครับ ผมขอฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของ การสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนด้วย ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ